รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ หนึ่ง นายวาทกานต์ รอบคอบ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านช่องไม้ดำ รักษาราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองยาเจริญราษฎร์สามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ โรงเรียนบ้านคลองยาเจริญราษฎร์สามัคคี ตั้งอยู่ที่หมู่ สาม ตำบลคลองยา อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ มีเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบห้า ไร่ สี่สิบ ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการจำนวน หก หมู่บ้าน หมู่ที่ หนึ่ง บ้านควนเคียนทอง หมู่ที่ สอง บ้านคลองทรายขาว หมู่ที่ สาม บ้านคลองยา หมู่ที่ สี่ บ้านเขาแก้ว หมู่ที่ ห้า บ้านปากช่อง และหมู่ที่ หก บ้านคลองไร่ มุ่งจัดการศึกษาให้กับผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพและทักษะการดำรงชีวิต ทั้งยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม รวมจำนวนนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด คน ดังนี้ หนึ่ง นายวาทกานต์ รอบคอบ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สอง นางสาวเกตน์สิริ ขวัญคง ตำแหน่งครู สาม นางสาวอรุณี ช่วยพัทลุง ตำแหน่งครู สี่ นางสาวสุกัญญา หวันเหยบ ตำแหน่งครู ห้า นางสาวเพียงอ ศรีมณี ตำแหน่งครู หก นางสาวมนทิพย์ ชูวงศ์ ตำแหน่งครู เจ็ด นายสมศักดิ์ สงวนทรัพย์ ตำแหน่งนักการภารโรง และ แปด นางสาวสุวนันท์ กลิ่นขำ ตำแหน่งธุรการ รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่ผ่านมาแล้ว ดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง ด้านบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง จัดทำ พัฒนา และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้ทันสมัยสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อให้ตรงตามความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น นิเทศ กำกับติดตาม การจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ จัดรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกของสถานศึกษา การรวมกลุ่มชุมชน การพัฒนาวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการเรียนของผู้เรียน ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการศึกษาสถานศึกษา ด้านวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบายกลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา ตามบริบทของชุมชนและท้องถิ่น เพื่อพัฒนาผู้เรียนที่ได้มาตรฐานและมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน สร้างภาคีความร่วมมือ ในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เรื่องการดำเนินการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา เพื่อแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสในสถานศึกษาได้อย่างรวดเร็ว ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพ อบรมทางไกลผ่านโปรแกรมซูม ตามมาตรการการป้องกันโรคระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ผลงานทางออนไลน์ เพจโรงเรียน ประชาสัมพันธ์ ทางเฟซบุ๊ก ไลน์ และแอปพลิเคชันต่างๆ ตอนที่สอง ความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอ เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา หนึ่ง การยกระดับคุณภาพการศึกษา จัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะ แบบผู้เรียนสร้างความรู้ด้วยตนเอง มุ่งเน้นกระบวนการเรียนรู้ ทักษะ คุณลักษณะผู้เรียนเข้าด้วยกัน ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจ และเรียนรู้อย่างมีความสุข และพัฒนาการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ รวมทั้งการพัฒนาระบบการวัดประเมินผลเชิงสมรรถนะ สอง สร้างเครือข่ายความร่วมมือในการดูแลความปลอดภัยของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์ หน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุข และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาม มิติด้านคุณภาพ จัดการเรียนการสอนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งเน้นการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น ด้วยกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขั้นการวางแผน มีการสำรวจและสอบถาม สภาพปัญหา อุปสรรค ความต้องการ ความจำเป็นของสถานศึกษา ขั้นดำเนินงาน สำรวจความคิดเห็น จัดประชุมชี้แจง สร้างความรู้ความเข้าใจและความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องผ่านระบบออนไลน์ ขั้นติดตามประเมินผล มีการสรุปและรายงานผลการจัดการเรียนการสอนรายสัปดาห์ ประเมินสถานการณ์ และจัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนร่วมกันสัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมง องค์ประกอบที่ สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน ใช้หลักคุณธรรมในการบริหารงาน มุ่งประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมาย และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการต่อไป